สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็สามเซตกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณ สำหรับใบแรกนะคะ คุณลองนึกดูเนาะอะไรที่มันดีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วนะคะ ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นให้เต็มที่ค่ะ สิ่งที่มีอยู่แล้วบางทีมันอาจจะนำมาซึ่ง เอ่อ ความสำเร็จหรือความแปลกใหม่อะไรบางอย่างได้นะคะ เพราะนั้นสิ่งที่มีอยู่นะคะ ถึงแม้คุณบางทีคุณอาจจะ มองไม่เห็นคุณค่าหรือว่า มองไม่เห็นประโยชน์ คุณลองมองสิ่งนั้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนาะ บางทีเราอาจจะลองปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็คือเหมือนทำให้สิ่งที่มีอยู่อ่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ว่าจัดตำแหน่งเขาให้อยู่ในที่ที่ถูกต้อง ที่ที่ใช่ ที่ที่เหมาะสมกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ นะคะ เอ่อ ในบางคนอาจจะทำอาชีพเป็นครูบาอาจารย์ หรือเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำนะคะ หรือ ในบางคนอาจจะอยู่ในสถานะของการเป็นพี่สาวนะคะ หรือเป็นที่ปรึกษาของใครสักคนหนึ่ง ในขณะเดียวกัน เชื่อว่าใครหลายๆคนนะ ตอนนี้คุณอาจจะต้องการที่ปรึกษานะคะ เอิ่ม ทีนี้นะคะ พูดถึง การงานของคุณเนาะ การงานหรืออะไรต่างๆ หรือสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ในบางครั้งเนาะ มัน มันเป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆทำไปอย่างต่อเนื่อง การจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง บางทีมันเกิดจากความต่อเนื่อง นะคะ การทำอยู่เรื่อยๆตลอดเวลา ไม่ใช่ว่านึกจะทำก็ทำ นึกจะหยุดก็หยุดอะไรแบบนี้นะคะ อืม ในบางพลังงานคุณอาจจะกำลังปรารถนาอยากจะมีบ้าน อยากจะมีทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติอะไรบางอย่าง อยากจะครอบครองบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ซึ่งต้องบอกว่า คุณน่ะคือคนที่จะเนรมิตอะไรก็ได้นะคะ คุณสามารถสร้างสรรค์หรือว่าทำสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาได้ เพียงแต่บางทีคุณอาจจะต้องการคำแนะนำหรือมีคนที่คอยเป็นที่ปรึกษาให้คุณบ้างนะคะ หรืออาจจะหาข้อมูลก็ได้ค่ะนะ เพื่อศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการจะทำนะคะ และทีนี้นะ บางทีพูดถึงขอบเขต ของตัวคุณเอง คุณอาจจะต้องสร้างขอบเขตให้กับตัวคุณบ้างนะคะ สร้างขอบเขตหรือมีเป้าหมายชัดเจน อะไรสำคัญ อะไรจำเป็น อะไรมีประโยชน์ อะไรเกิดประโยชน์นะคะ เราต้องรู้แล้วว่าอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์นะคะ ไม่ได้ส่งผลดีต่อเราทั้งจิตใจ ต่อสิ่งที่เราทำอยู่ เราอาจจะต้องพยายามดูดีๆอะค่ะว่าอะไรที่คุณสามารถปรับได้ทิ้งได้หรือว่าปฏิเสธได้หรืออะไรที่ควรจะตอบตกลง เราอะควรที่จะแบบ รู้ดีแล้วว่าเออ นะคะ คือการมีขอบเขตชัดเจนเป้าหมายของคุณมันจะสำเร็จมากยิ่งขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไพ่ของการที่ว่าเออคุณ จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนได้ในสิ่งที่ปรารถนา แต่คุณก็จะต้องตั้งเป้านะคะ มีตารางชัดเจน นะคะ อืม ทีนี้เนาะราศีเมถุนแนะนำในเรื่องของการสื่อสาร การสื่อสารถือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนนะ ไม่ว่าจะสายงานไหนทุกสิ่งอย่างการสื่อการสื่อสารมีความสำคัญมาก ทำให้เราเข้าใจนะคะ เข้าใจงาน เข้าใจความรู้สึก เข้าใจคนคนหนึ่ง เข้าใจสิ่งต่างๆ การสื่อสารสำคัญนะคะ เพราะนั้นอย่าละทิ้งหรือละเลยการสื่อสาร ไม่ว่าจะกับใครก็ตามนะคะ อาจจะเกี่ยวกับราศีเมษนะคะ ก็พูดถึง ให้คุณลงมือทำมันถึงเวลาแล้วนะคะ อะไรที่คิดมานาน วางแผนมาจะทำจะทำทำได้แล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ลงมือทำสักทีหนึ่ง คุณอาจจะถึงมันตกผลึกแล้วเนาะ ในบางคนเชื่อว่าคุณคิดมานานแล้วกับการที่จะทำอะไรจะตัดสินใจทำบางอย่าง เวลาเนี้ยเหมาะสมแล้วนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนาะ อะไรก็ตามที่ทำมาหรือความภาคภูมิใจที่มากจนเกินไปนะคะ ก็ใช่ว่าจะดีเนาะ บางทีเรามีความภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เราทำในคุณค่าของเรา นั่นเป็นสิ่งที่ดี มันทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน เราไม่ควรที่จะ เอ่อ หลงระเริงมากจนเกินไป ต้องมีสติอยู่เสมอนะคะ ว่าทุกสิ่งอย่างอ่ะ มัน คือเหนือฟ้ายังมีฟ้าใช่ไหมคะ หรือว่าอะไรก็ตาม คือเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพราะนั้นอย่าคิดว่าสิ่งที่เรามีหรือประสบความสำเร็จแล้ว หรือ เรามาไกลมากแล้ว พอแล้วฉันภูมิใจ แค่นั้นไม่ได้ คุณต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่างไม่หยุดยั้ง แล้วก็ทีนี้เนาะ เรื่องของสมดุล อันนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึง อาจจะเกี่ยวกับราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีมีน พยายามปรับสมดุลชีวิต รักงานเงินสุขภาพการกินการนอนการพักผ่อนอะไรก็ตาม ทำทุกอย่างให้มันพอเหมาะพอควรกันนะคะ อย่าเอียงหรือว่าทุ่มเทไปกับบางอย่างมากจนอีกอย่างหนึ่งมัน สูญเสียนะคะ อย่างเช่น ไม่ได้พักผ่อนเลยอะไรแบบนี้นะคะ ทำแต่งานหรือทำงานจนละเลยความรัก คนรักที่รออยู่บางทีเขาก็อาจจะรู้สึกน้อยใจได้ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ คุณอาจจะเอ็นเอียงมากจนเกินไป เพราะนั้น เมื่อเอ่อคุณ ใช้ชีวิตหรือทำอะไรอยู่ณตอนนี้นะคะ คุณลองลองมองดูซิว่าคุณละเลยอะไรไปไหม คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ลองปรับสมดุลสิ่งต่างๆเหล่านั้น ให้มันดูมีความเท่าเทียมกัน นะคะ อืม ทั้งกายและใจเลยด้วยนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ มีทัศนคตินะ มีมุมมอง มีความเชื่อ เพราะนั้นอะไรที่คุณเชื่อ ทัศนคติหรือเป้าหมายของคุณนะคะ อย่าไขว้เขว นะคะ ยึดมั่น มั่นใจ แล้วก็ทำต่อไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จ จนกว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ นะคะ โอเค เนาะ ทีนี้นะคะ เซตถัดมาไพ่ต้องการจะบอกว่า อืม เหมือนกับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากำลังพยายามเนาะ ช่วยเหลือคุณให้เข้าใจความจริงของชีวิตมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นหากคุณเจอปัญหาและอุปสรรคอะไรก็ตามอย่าท้อนะคะ ซึ่งหรือบางคนเจอมาแล้วแล้วก็รู้สึกได้แล้วล่ะ คนที่มาเห็นวิดีโอนี้อาจจะ ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นมาได้พอสมควรแล้ว หรืออุปสรรคยังอยู่แหละ แต่ ใจของคุณมันเข้มแข็งมากนะ เกินกว่าจะยอมแพ้ อุปสรรคเหล่านั้นไม่ได้ส่งผลหรือทำให้คุณอ่อนแออีกต่อไป นะคะ ต้องบอกว่าอุปสรรคปัญหาเหล่านั้น คือเหมือนเข้ามาทำให้คุณเข้าใจชีวิตมากๆเลยนะคะ ทำให้คุณได้ทำหรือคิดในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อน นะคะ อืม นี่ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เขาก็ถือว่าก็พยายามเปิดทางนะคะ เปิดทาง นอกจากตัวคุณแล้วเนี่ย ต้อง take action คือทุ่มเท ทุ่มสุดตัวนะคะ ทุกสิ่งอย่างมันเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเราเองเนี่ยแหละ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมตตาช่วยเปิดทางให้สิ่งที่คุณทำอะค่ะ มัน ประสบความสำเร็จมากขึ้น ทำให้คนมองเห็นมากขึ้น หรือทำให้ บางสิ่งบางอย่างมันราบรื่นมากขึ้นนะคะ คนรัก บรรพบุรุษคนที่ จากคุณไปแล้วนะ คนบนฟ้าของคุณนะคะ เขามีความสุขดีนะคะ อยู่ในภพภูมิที่ดี มีความสุขดี แล้วก็ปรารถนาและอวยพรอวยชัยให้คุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ อืม นี่ ต้องบอกว่า อุปสรรคปัญหา ที่คุณได้พบเจอมา แล้วก็ได้ต่อสู้มาโดยตลอด คุณกำลังจะผ่านพ้นมันไป มันจะมีสิ่งดีๆ มีโอกาสดีๆ อุปสรรคปัญหาเหล่านั้นน่ะ มันจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ จะทำอะไรคุณไม่ได้อีกต่อไปละ เนาะ แล้วก็ต้องบอกว่า คือเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นเลยว่าคนคนหนึ่งเนี่ยค่ะ มีความเข้มแข็งอย่างมาก มีเบื้องหลังหรือมีสิ่งที่แบบหนักหน่วงในชีวิตสุดๆเนาะ หนักหน่วงมากๆ แล้วก็พยายามต่อสู้มาโดยตลอด คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ กำลังจะผ่านพ้น นี่ค่ะ แล้วก็จะกลายเป็นคนที่เป็นผู้นำโดยสมบูรณ์แบบ ผู้นำที่สง่างาม โดดเด่น มีผู้คนเชื่อถือ มีผู้คนให้การ เขาเรียกว่าเคารพเนาะ ให้เกียรตินะคะ แล้วก็มาขอคำแนะนำจากคุณ จะกลาย คุณจะกลายเป็นผู้นำที่ทรงพลังเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ